ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้วันที่ 10 เมษายน 67ครับพี่น้องครับวันนี้ผมกติพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว พ.เจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์เด้อครับหรือว่าป๋าไพโรจน์จัดหนักครับพี่น้องครับของไอการเกษตรบ้านแมดครับนี่นะครับตามนี้นี่นะครับรถเกี่ยวข้าวไอการเกษตรบ้านแมดครับพี่น้องครับกำลังเกี่ยวข้าวกข49อยู่นะครับนาปรังปี 67เด้อครับพี่น้องครับอยู่แถวกุดผือนี่นะครับ มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผู้ใดจะมาจ้างมาติดต่อกับฟ้ามาครับพี่น้องครับวันนี้อากาศดีครับพี่น้องครับวันนี้วันที่ 10 เมษายน 67ครับพี่น้องครับนี่นะครับกำลังเกี่ยวข้าวอยู่นี่ครับพี่น้องครับข้าวกับเพิ่นก็งามงามครับพี่น้องครับเพราะว่าข้าวกข49เพิ่นใส่ปุ๋ยหมากครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยยูเรียครับพี่น้องครับ นี่นะครับข้าวก็เลยงามในเม็ดเมล็ดเต็มเม็ดครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่แหละครับ ไอ้เต็มรถ6ล้อใหญ่เลยครับยังเหลืออีกครับ ประมาณ4อุ้มพุ่นละ5อุ้มพุ่นละครับพี่น้องครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับนาปรังปี67ครับพี่น้องครับผู้ใดข้าวหลายก็ได้หลายครับ ผู้ใดนาหลายก็ได้หลายผู้ใดนาน้อยก็ได้น้อยครับพี่น้องครับ แบ่งกันกับลูกกับเต้าก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับก็แบ่งกันไปครับพี่น้องครับ นี่แหละครับมาเบิ่งเอาครับมาจ้างครับพี่น้องครับรถเกี่ยวข้าวรถปั้นดินตีดินก็มีเหมิดครับรถไถนาก็มีคูโบต้าก็มีครับของไอ้การเกษตรบ้านแมดครับพี่น้องครับ ที่บ้านแมดเฮานี่แหละครับมาเบิ่งเอาครับเบอร์โทรก็มีครับผู้ใดบ่มีก็โทรมาถามครับพี่น้องครับทักมาถามเอาก็ได้ครับเดี๋ยวเบอร์โทรให้ครับ เดี๋ยวที่เขียนเบอร์โทรลงให้ครับพี่น้องครับเบอร์โทรไปถามเพิ่นเบิ่งเอาครับนี่นะครับตามที่เห็นนะครับครับอย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์กดกริ่งก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับพี่น้องครับรักก้อนคำนี้คอยโดนๆครับพี่น้องครับ ครับมาชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับนี่นะครับแปลงนี้สุดท้ายเด้อครับพี่น้องครับนี่นะครับคนขับก็สมบูรณ์สมบูรณ์ครับพี่น้องครับคุณครับนั่งเฮ็ดเปียดอยู่ครับพี่น้องครับ คนขับรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับผู้ใดผู้เบิ่งเอาครับพี่น้องครับบ้านแมดนี่เฮานี่ล่ะแต่ว่าจักซื้ออยู่เพิ่นบ่ออกอากาศครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งเอาครับพูดนะครับสมบูรณ์ตัวครับ มาครับมาชมต่อครับพี่น้องครับนี่นะครับรถเกี่ยวข้าวก็มีครับรถปั้นดินตีดินก็มีรถขนข้าวก็มีครับมีเมิดครับพ.เจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ของเฮียตุ้ยมื้อนี้ก็มีเมิดครับพี่น้องครับผู้ใดมักก็ไปครับผู้ใดมักเฮียตุ้ยผู้ใดมักป๋าไพโรจน์ก็ไปครับพี่น้องครับไปเบิ่งไปซื้อครับพี่น้องครับไปติดต่อเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามมาเลยกดแชร์กดกริ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดแน่เด้อครับพี่น้องครับ เนี่ยครับไปครับเดี๋ยวที่พาไปชมรถเกี่ยวข้าวต่อไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆคุณละครับเบิ่งไปเรื่อยๆจนจบเด้อครับพี่น้องครับ ไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับแปลงนี้ก็เสร็จพอดีเด้อครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถหกล้อครับพี่น้องครับนี่แหละครับตามที่เห็นนี่นะครับจอดอยู่นี่ครับมีรถหกล้อใส่ข้าวพร้อมครับพร้อมขนครับพี่น้องครับไปขายให้เลยครับนี่แหละครับแล้วก็มีรถเกี่ยวข้าวพร้อมครับรถไถนาปั้นดินตีดินก็มีครับพี่น้องครับก็ไปจ้างเพิ่นครับพี่น้องครับนี่แหละครับไอ้การเกษตรบ้านแมดครับบ้านแมดเฮานี่แหละครับตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับพี่น้องครับ นี่ครับตามที่เห็นนี่แหละครับก็ไปเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้คลิปสุดท้ายนี่ผมก็เตรียมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับผมก็สิไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพี่น้องครับไปเลยครับผมสวัสดีครับผม